วันนี้เราก็จะพามาเข้าครัวดีมอนกันอีกแล้วนะครับซึ่งครัวดีมอนวันนี้มันเป็น
ใช่ครับ
เมนูสุขภาพเกี่ยวกับผลไม้วันนี้เราหาชุดผลไม้ไม่ได้แล้วก็เลยไปหาหัวผลไม้มาแทนซึ่งหัวผลไม้ที่หามาเนี่ยก็
อืม ใช่
<laughs> เป็นผลไม้ของพวกหางเครื่อง
วันนี้เราไม่ได้มาแค่มาเต้นหรือว่าเป็นแดนเซอร์หรือเป็นดรัมเมเยอร์อย่างเดียวนะครับลูกค้าแล้วก็ไม่ได้มาขายโปรตีนอย่างเดียวเราจะมาชวนลูกค้าทำเมนูสุขภาพด้วยคือปั่นบีทรูทบีทรูท
บีทรูทเอง
ยะ
ตัวแรกที่อยากจะ
อ่ะตัวแรก ที่จะนำเสนออ่ะ
มาแล้วประโยชน์ของเซเลอรี่นะครับผมเซเลอรี่เนี่ยเป็นผักผลไม้พื้นเมืองของประเทศยุโรปนะครับที่
มีประโยชน์ก่อน
ขึ้นอยู่ตามยุโรปตอนใต้นะครับผมตัวขึ้นช่ายเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างไรมีฤทธิ์ต้านการอักเสบครับผมช่วยลดน้ำหนักช่วยต้านมะเร็งลดอาการแพ้อาการหอบหืดนะครับผมลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยย่อยอาหารและที่สำคัญเนี่ยอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระเขาสูงมากตัวนี้ครับที่เมืองนอกเขาอ่ะจะเอาไปปั่นกับน้ำเปล่าๆเลยนะกิน7วันเอาเซเลอรี่หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งเนี่ยไปปั่นกินกับน้ำเปล่าๆเลย7วันติดกันเพื่อดีท็อกหรือว่าล้างพิษในร่างกายออกมานั่นเองนะ
โอ้กูถอด ก่อน ดมกลิ่นเรานึกถึงนี่แหละปูผัดผงกะหรี่
<laughs> มันจะเหม็นเขียวครับซึ่งคนที่กินเซเลอรี่เปล่าๆได้คือจะต้องจิตแข็งมากๆเลยนะ
เออ เราใส่ไปกี่ก้านดีวันนี้
ใส่ไปสัก4ก้านเนาะเซเลอรี่เนี่ยครับมีไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำด้วยเพราะฉะนั้นนะเขาจะเข้าไปกวาดของเสียในลำไส้ด้วยนอกจากจะมีตัวโซเดียมคลัสเตอร์เข้าไปกวาดของเสียในเลือดแล้วอ่ะเขาจะมีกากใยของตัวเขาเข้าไปกวาดของเสียในลำไส้ด้วย
อืม อ่า ต่อไป
อ่ะ
ใส่หมดเลยเหรอ
ต่อมาผักโขมป๊อปอายครับผักโขมป๊อปอายกินแล้วกล้ามใหญ่เหมือนป๊อปอายผักโขมนะครับมีฤทธิ์ในการชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง
โอ้ อืม
บำรุงโลหิตในร่างกายลดการเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจพอเขา ไปขับไปเขาเรียกว่าอะไรนะต้านคอเลสเตอรอลนะเขาว่าเข้าไปลด LDL แล้วเข้าไปเพิ่ม
อ่าฮะ
HDL
อ๋อ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย
ใช่
โหผักวิเศษนะเนี่ย
รักษาจังหวะการเต้นของหัวใจให้คงที่ด้วยช่วยเจริญอาหารแก้ช้ำในแล้วก็แก้อาการตกเลือดในผู้หญิงด้วยนะครับเซลารี่ไปแล้วผักขมไปแล้วต่อมาเป็นแครอทแครอทบ้าง
อ๋อต้อง โอ้โห
ต่อมาแครอท แครอทนะครับผมช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งนะลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย
ลูกค้าแค่หรอ
ช่วยรักษาความดันโลหิตด้วยแล้วก็รักษาระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงเซลล์ผิวบำรุงเส้นผมด้วยนะ
โอ้โอเคแล้วเอามาฟ้า อ่า
เซลารี่ผักขมแครอทต่อมาเป็นแตงกวานะครับแตงกวาเป็นผักผลไม้พื้นบ้านเรานั่นเอง
แครอทแล้วก็อะไรต่อ แตงกวาอุ้ย ผักที่คุณเคยของเดียนส์ค่ะ
แตงกวานะครับแตงกวาเป็นผักผลไม้พื้นบ้านเรานะครับผมแตงกวาตัวนี้นะครับช่วยลดอาการนอนไม่หลับช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารนะครับผมช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเพราะเขาก็มีไฟเบอร์นิดนึงเนาะแล้วก็ลดอาการท้องเสียเป็นยาระบายอ่อนๆช่วยระบบธาตุย่อยช่วยบำรุงระบบธาตุย่อยนะครับผมขับปัสสาวะและที่สำคัญแตงกวานะครับมีสารที่ชื่อว่า ควอซิทิน
เป็น healthy
หลานนี้ชื่อควอซิทินนะครับตัวเนี้ยสารควอซิทินในตัวแตงกวาเขาจะไปช่วยลดอาการบวมน้ำในร่างกายหรือไปขับน้ำที่บวมอยู่ในเซลล์ออกมานะครับผมเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ ตัวบวมกินอาหารที่มีเขาเรียกนะโซเดียมสูงแล้วตัวบวม เอาแตงกวาไปกินแล้วมันจะดีขึ้นนะครับผม
แตงกวาแตงกวา เรียนใช้ประจำค่ะเนี่ย ใช้แล้วก็ไม่เคยกินหรอกใช้เฉยๆ ใช้กับข้าวใช้กับข้าว
แตงกวาแล้วต่อมาตัวสีแดงบีทรูทครับผม
เรียนรู้
น้ำบีทรูทเนี่ยช่วยบำรุงเลือดครับผมแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัมพาตช่วยแก้อาการไอเจ็บคอครับรักษาความดันเหมือนกันแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆขับปัสสาวะบำรุงไต บำรุงถุงน้ำดีตัวบีทรูทนะครับผม
ต้องปอกเปลือกด้วย
ต้องปอกเปลือกก่อนนะบีทรูท ตัวบีทรูทเป็นคล้ายๆมันนะครับเขาเป็นผลไม้ใต้ดินเขาเปิดใต้ดิน
ไม่ใช่
พังละถึงมือ
ไม่ใช่ไม่ใช่บีทรูทมันเป็นสีแดงใช่ปะ
บีทรูทมันเป็นสีแดงนะครับผมเวลาปอกก็ต้องระวังนิ้วนิดนึงนะผลไม้ครับให้ดูจากสีเขาเอาว่าสีเขาช่วยเรื่องอะไรผลไม้สีขาวก็ช่วยแบบแคลเซียมบำรุงกระดูกอะไรเงี้ยสีแดงก็บำรุงเลือดเนาะ ต่อมาเป็นแอปเปิลนะครับ
ครับผม
ใช่แอปเปิลนะครับ
ครับผม
แอปเปิลนะครับลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะแล้วก็
แอปเปิลเขียว
ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับแอปเปิลเป็นแอปเปิลอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเขียวจะเป็นแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวแอปเปิลเหลืองก็ได้นะครับผมช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคต้อกระจกนะครับผมแล้วก็ช่วยลดไข้ด้วยละลายเสมหะลดความดันโลหิตแล้วก็บำรุงหัวใจนะครับแอปเปิลผ่าได้แล้ว
แอปเอา เหมือนสโนไวท์
แอปเปิลนะครับแอปเปิลเนี่ยใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะครับเพราะว่าเปลือกเขามีประโยชน์มาก
Apple Apple you know Apple ออกเสียงไหมออกเสียงไหม Apple Apple เอ้าออกเสียงไหม
Apple
Yeah yeah you know Apple yeah Apple โอ้ย มีจะบาดมือ ดีนะใส่ถุงมือ
แอปเปิลแล้วต่อมาเป็นผักบ้าง ผักช่วยบำรุงสุขภาพคือขิงนั่นเองนะครับผมวันนี้เราเอาขิงมา
อะไรเอ่ย ขิง Oh my god ขิง
ขิงเนี่ยช่วยแก้อาการร้อนในลดความอ้วนลดความอ้วนยังไงด้วยความที่ขิงนะครับเขามีฤทธิ์ร้อนเขามีฤทธิ์เป็นธาตุไฟเขาจะเข้าไปกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกายกระตุ้นเขาเรียกว่าอะไรนะระบบเมตาบอลิซึมด้วยแล้วก็เลยจะรู้สึกร้อนๆนิดนึงเนาะ
อืม
ช่วยรักษาอาการปวดไมเกรนรักษาลดความดันโลหิตครับผมบำรุงหัวใจเหมือนกันแล้วก็เพิ่มน้ำนมในกลุ่มของมารดาที่ให้น้ำนมบุตรน้อยแล้วก็แก้การนอนไม่หลับได้นะครับ
มันแก้ร้อนในกระหายน้ำใช่ปะขิง
กลิ่นขิงแรงมากเลย
เวลาทำไมคนกินเป็นหวัดแล้วใช้กินขิงอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าขิงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นเขาอะเนาะช่วยทำให้โล่งจมูกอืม
อ๋อน้ำกินน้ำขิงต้มสุกอะไรเงี้ย
กินน้ำขิงก็คือแก้อาการคอแห้งเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาตัวสุดท้ายครับผมเป็นตัวปรับรสชาติก็คือน้ำเลมอนนั่นเอง
อ่าตัวสุดท้ายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตัวสุดท้ายแล้ว
อ๋อ เลมอนเยีย
อ่ะเลมอนนะครับผมช่วยอะไรบ้างเลมอนครับรู้กันอยู่แล้วมะนาวนะมะนาวฝรั่งหรือว่าเลมอนนะครับผมมีสาร antioxidant มีวิตามินซีสูงแก้โรคเลือดออกตามไรฟันนะรักษาภูมิคุ้มกันของร่างกายนะป้องกันอาการหวัดรักษาความดันโลหิตแก้เขาเรียกว่าอะไรนะขับลมในลำไส้นะครับรักษาการท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับตัวเลมอนหรือว่าตัวมะนาวหั่นได้แล้ว เลมอนเนี่ยมีประโยชน์มากนะเพราะว่าฝรั่งก็จะใช้เป็นเครื่องเคียงนะในการทานอาหารอุ้ยมันกระเด็นมันกระเด็น
เอาเม็ดออกก่อน อ่ะพูดต่อไปสิ
น้ำกระเด็นนะ
ไม่กระเด็นหรอก อื้อหือ ดูสุขภาพอุ้ยเม็ดมันลงไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน
เดี๋ยวก็ละเอียด
ใส่อันนี้ ใส่ย่าหวาน
แล้วก็ใส่สตีเวียลงไปนะครับหรือว่าหญ้าหวานนั่นเองลงไปเพื่อเพิ่มความหวานนิดนึงสัก2ช้อนนะครับ
สองช้อน สองช้อนโต๊ะ
อ่า
น้ำเปล่าก็ใส่ตามชอบเนาะ
อ่า น้ำเปล่าก็ใส่เอาเลยครับว่าต้องหาให้ได้รูทขนาดล้างช้อนเลย อ่า
อืมอ่า โอ้ my god
แล้วก็มาตัวพระเอกของเราแล้วนะครับเป็น Golden Pea หรือว่า Pea โปรตีนนั่นเอง แกะเลยแกะเลยยังไม่ได้แกะ
เอาเหรอ
แกะโชว์ได้เลยครับ
สุดจริง
อ่า
อ่า นี่เวลาลูกค้าซื้อของซื้อสินค้าเราไปอ่ะช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่ไหนนี่จ้ะอยู่ในถุงแล้วจ้า
ช้อนครับ แล้วจะดีมอนเขาจะส่งช้อนแยกให้ไปนะครับไม่ต้องไปควานหาช้อนในกระปุกนะครับ
ใช่ ไม่ต้องไปควานหาในกระปุกนะช้อนอยู่ข้างนอกอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระปุก
ถ้าในกระปุก ถ้าในกล่องที่เปิดมาไม่เจอก็แสดงว่าลืมส่งให้เด้อ
นี่จ้าเปิดซีลฟอยล์ออกมานะ
เวลาเราตวงลงไปในน้ำผลไม้สูตรนี้นะครับแนะนำว่าใส่เข้าไปแค่ครึ่งสกู๊ปพอนะไม่ต้องใส่เต็มสกู๊ปไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะข้นมากเพราะว่าความข้นเขาอ่ะมันอยู่ที่ตัวเซลารี่แล้วเดี๋ยวมันจะข้นเกินนะครับ
อ่ะใส่ครึ่งสกู๊ปใช่ไหม
ครึ่งสกู๊ปนะครับใส่ลงไป
ซึ่งสกู๊ปได้โปรตีนกี่กรัม
จะเห็นว่าผลไม้ส่วนใหญ่กับผักส่วนใหญ่ที่เราใส่ลงไปมันจะเป็นสีเขียวนะแต่ดูนะพอปั่นออกมามันจะกลายเป็นสีอะไร อืม
จะปั่นแล้วนะจ๊ะจะปั่นแล้วนะจ๊ะลูกค้า
อ่า
ปิดฝา
ปิดฝาให้แน่น
โอเค เอาเบาๆก่อน
มันไม่สนิท อ่า
โอ้สุขภาพเสร็จเรียบร้อย
ก็ละเอียดแล้วนะครับ สามารถใส่น้ำเย็นหรือว่าใส่น้ำแข็งไปเล็กน้อยก็ได้นะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้เขาทานง่ายขึ้น แต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำไปก็ได้ เพราะเขาก็ได้รูทอยู่แล้วนะครับผม
ใช่แล้วมีน้ำอยู่แล้วอู้น่ากิน
พอเราปั่นออกมาแล้วเห็นไหมว่าตอนแรกที่ผมบอกไปว่าให้ดูดีๆว่าเขาเป็นสีเขียวแต่พอปั่นออกมาแล้วเป็นสีแดงเพราะสีแดงที่ออกมาครับมันมาจากตัวบีทรูทเนาะบีทรูทเขาเป็นสีแดง ก็จะได้เป็นสมูทตี้เซลารี่บีทรูทนั่นเองนะครับ
อืม
สามารถตกแต่งได้ด้วยสะระแหน่นะตกแต่งด้วยสะระแหน่หรือว่าผลมะนาวครึ่งลูกก็ได้นะครับผมเอาสะระแหน่แต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อสะระแหน่นี่นะ สามารถเอาใบสะระแหน่เนี่ยครับแต่งหน้าปกติใช้สะระแหน่ใช่ไหมใบมิ้นท์เนาะแต่งหน้านะครับแต่งหน้าไม่ใช่แต่งหน้ามึง
เอาละ
เนี่ยครับเมนูสุขภาพสมูทตี้เซลารี่บีทรูทครับเย้สำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมรักษาสุขภาพและเอาเมนูสุขภาพของเราไปลองทำกินกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเย้